อยากจะเชิญหนุ่มๆนะคะ ทุกคนนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมชิงดีชิงเดทกันเยอะๆค่ะ ติดตามชมรายละเอียดได้นะคะที่ www.hipkingdom.com ค่ะ หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะ www.facebook.com/hipkingdom ค่ะ
Till the day is dawning. We can throw out all the blues and hit the city lights. 'Cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night. Give me the night.
I hear the sound of your voice so clear right now. It brings, love and happiness around. Together now, we can share our silent dream. We both know how to let our happiness.
สำหรับใครนะคะที่อยากจะออกเดทกับเซอร์นะคะ ก็ติดตามกิจกรรมนี้ได้นะคะทาง www.hipkingdom.com นะคะ หรือว่าจะติดตามทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ที่ www.facebook.com ค่ะ /hipkingdom นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
I hear.
ก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะ หนุ่มๆที่ใจกล้าและอยากท้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะ และคุณจะรู้ว่าปอมมีเกมสนุกอะไรให้คุณเล่นมากมาย และเสียวๆน่าลองกันทั้งนั้นเลยค่ะ เกมของปอมมันและเสียวท้าใจคุณแน่นอนค่ะ ติดตามเกมมันๆอย่างนี้นะคะ ได้ที่ www.hipkingdom.com หรือ www.facebook.com/hipkingdom และเจอกับปอมในวันงานนะคะ รับรองสนุกและมันแน่นอนค่ะ